ก็สำหรับการส่งออก Pet Food นะครับของไทยในเดือนกรกฎาคมได้มีการเพิ่มขึ้น เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month อยู่ที่ สองร้อยหกสิบจุดหก ล้านดอลลาร์นะครับระหว่างที่ปริมาณส่งออกเนี่ยได้มีการเพิ่มตัวขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับถ้าเราแบ่งมาเป็นรายประเทศนะครับเริ่มจากสหรัฐก่อนนะครับมูลค่าส่งออกก็ค่อนข้างทรงตัว month on month นะครับแต่ได้มีการเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์นะครับในฝั่งของราคาเฉลี่ยก็ค่อนข้างคงที่นะครับลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month แล้วก็ได้มีการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับขณะที่ปริมาณก็ได้มีการเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ อีกทวีปหนึ่งนะครับยุโรปก็เติบโตได้แข็งแกร่งนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ month on month แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับถ้าเราแบ่งมาเป็นรายประเทศสำคัญนะครับประเทศแรกก็คือสหราชอาณาจักรนะครับอันนี้จะเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ สิบจุดหก ล้านดอลลาร์นะครับระหว่างที่ปริมาณเนี่ยได้มีการเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแปลว่าราคาขายเฉลี่ยเนี่ยได้มีการปรับลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ อีกประเทศหนึ่งที่สำคัญในยุโรปนะครับก็คืออิตาลีนะครับได้มีการเพิ่มตัวเอ่อ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับแล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ครับก็โดยรวมนะครับพี่ศักดิ์ก็ประเด็นสำคัญผมว่ามีอยู่ประมาณสักสองประเด็นนะครับหนึ่งคือราคาก็ยังถูกกดดันนะครับ ระหว่างที่ volume ยังเติบโตได้ดีนะครับและประเด็นที่สองเนี่ยไทยเราก็ยังคงได้เปรียบนะครับจากความเชี่ยวชาญในอาหารสัตว์เลี้ยงของเราคือผมมองว่าคู่แข่งเรามันค่อนข้างจำกัดครับพี่ศักดิ์อันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมครับ
ครับน้องดินครับก็คือดูตัวเลขเนี่ยทั้ง month on month ทั้ง year on year ก็ยังโตได้ดีแล้วก็ถ้าไปดูในราย market รายประเทศก็โตได้ดีแทบทุกประเทศเลยทีนี้เนี่ยเอ่อทางน้องดีนเอ่อเวลาไปพบปะกับทางผู้บริหารอ่า analyst meeting เนี่ยนะครับเขามอง guidance เป็นยังไงบ้าง outlook มันจะดูท้าทายมันจะชะลอตัวลงไหมในส่วนตัวตลาด Pet Food นะครับหลังจากที่ตัวภาษีต่างๆที่เข้ามา
ครับอันนี้ผมขอแบ่งเป็นเป็นสองสองฝั่งนะครับอันอันนี้จะเป็นฝั่งราคาแล้วก็ฝั่งปริมาณยอดขายนะครับคือในปริมาณยอดขายเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมี concern นะครับด้วยการที่เอ่อ demand ของ Pet Food เนี่ยมันค่อนข้าง inelastic นะครับและด้วยการที่ ticket size เนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะครับคือถ้าเราโดน tariff ไปเต็ม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคาขายมันก็เพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับด้วยการที่กระป๋องเดียวมันก็สัก สองถึงสาม ดอลลาร์นะครับคือในเชิง volume เนี่ยผมไม่ได้ไม่ค่อยได้มี concern นะครับแต่ด้วยการที่ tariff มันมาแล้วเนี่ยราคาขายเฉลี่ยเนี่ยมันก็ควรที่จะลดลงนะครับอันนี้ก็ จะเป็นกระทบด้านราคามากกว่าครับพี่ศักดิ์แต่ว่า overall เนี่ย net net ออกมาแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่ยังโตได้อยู่ครับ
ก็คือตัว quantity ตัว demand คิดว่าน่าจะยังโอเคแต่ว่าในส่วนของตัว price อันนี้มีผลกระทบบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมโอเค แล้วในเชิงของตัวแบบเอ่อ cost structure อะไรต่างๆตัว margin อะไรต่างๆเนี่ยเอ่อผู้บริหารมีการพูดถึงไหมครับว่าเออเขาจะได้รับผลกระทบไหมหรือว่าเขาสามารถ pass on ได้ในตรงเนี้ยครับ
อาครับสำหรับทางยกตัวอย่างสั่งทาง ไอ ที ซี นะครับคือด้วยการที่ tariff มัน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไอ ที ซี เขาก็จะมีการ set rebate ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ในฝั่งของ distributor ที่อเมริกาเนี่ยเขาก็ต้องมีการลด markup ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ net ๆออกมาแล้วเนี่ย impact to consumer จริงๆแล้วเนี่ยการเพิ่มราคาเนี่ยมันจะประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณสักหนึ่งส่วนสามของ rate tariff จริงก็คือทาง ไอ ที ซี แบ่งส่วนหนึ่ง distributor ส่วนหนึ่งแล้วก็ consumer ก็จะได้ส่วนสุดท้ายครับพี่ศักดิ์ ก็คือ overall เนี่ยจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเต็ม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับแต่ก็แน่นอนเนาะก็คงแชร์ๆกันแต่ว่าเราก็คงแบบประเมินยากแหละว่าอะไรจะแชร์ยังไงก็รอให้มันมาตรการมันเห็นก่อนแล้วก็ค่อยไปคุยพูดคุยเจรจาแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัว bargaining power ในการเจรจาใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม โอเคได้ครับก็ขอบคุณทางน้องดีนมากครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ศักดิ์สวัสดีครับ